ผู้สมัครพรรคก้าวไกลนะครับเป็นดารานะครับนะคุณเพชรลงพื้นที่ก็มีพวกฝ่ายตรงข้ามก็ทำนองว่าโอ้ยเอาดาราปลายแถวบ้างไม่เคยลงพื้นที่นะเอามาเกาะกระแสบ้างอะไรต่างก็วิพากษ์วิจารณ์คุณเพชรนะ หลักสี่นี่มันโอ้โหแข่งกันหนักนะครับมันก้าวไกลก็ต้องเอาคนที่ดังจริงมีโอกาสมันไม่ใช่ง่ายอ่ะนะ ผมเห็นหน้าตาดีพูดจาดีนะผมลองฟังกันแล้วแกก็ลงพื้นที่ไปก็มีโดนแซวโดนอะไรบ้างก็ยินดีที่คุณเพชรมาลงรับเลือกตั้งนะส่วนจะได้เป็นสสเขตหลักสี่แทนคุณศิระหรือไม่ก็แล้วแต่ประชาชนวันนี้ที่เป็นเรื่องการเมืองที่น่าสนใจ นะที่น่าสนใจก็คือเรื่องกรณีของผู้สมัครพรรค ก้าวไกลนะครับเป็นดารานะครับนะคุณเพชรลงพื้นที่ก็มีพวก ฝ่ายตรงข้ามก็ทำนองว่าโอ้ยเอาดาราปลายแถวบ้างไม่เคยลงพื้นที่นะเอามาเกาะกระแสบ้างอะไรต่างก็วิพากษ์วิจารณ์คุณเพชรนะ คุณเพชรแกก็เป็นดารานะครับแต่ผมก็ไม่รู้จักนะนี่บอกตรงนะ เพราะผมไม่เคยดูทีวี นะคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยดูทีวีนะมีทีวีแต่ไม่เคยดูทีวีก็ดูเฉพาะรายการข่าว ก็ไม่รู้จักดาราอะไรเลย กลับมาที่คุณเพชรนะครับมาลงเลือกตั้งในนามของ พรรคก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยครับก็เป็นคนผมเห็นหน้าตาดีพูดจาดีนะผมลองฟังกันแล้ว แกก็ลงพื้นที่ไปก็มีโดนแซวโดนอะไรบ้าง นะครับนะก็ให้โอกาสนะครับให้โอกาสพรรคก้าวไกล นะครับพรรคก้าวไกลก็เป็นมีนโยบายชัดเจนนะครับเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ก็ส่งคุณเพชร นะครับก็ยินดีที่คุณเพชรมาลงรับเลือกตั้งนะส่วนจะได้เป็นสสเขตหลักสี่แทนคุณศิระหรือไม่ก็แล้วแต่ประชาชน นะครับก็ยินดีทุกพรรคนะแต่เท่าที่ทราบมาพี่แต้มหรือผู้การแต้มประชาธิปัตย์น่าจะไม่มีการส่งลง นะครับเพราะว่าก็อาจจะคำนึงถึงมารยาททางการเมืองเพราะจะไปตัดคะแนนกับพรรคพลังประชารัฐซึ่งพรรคพลังประชารัฐก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาเมียศิระหรือเปล่า นะก็ยังกึกกักกึกกักอยู่เพราะอะไรเพราะกลัวแพ้ไง นะจะเอาเมียศิระก็ไม่รู้กระแสศิระยังดีหรือเปล่านะหรือจะเอาคนใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะชนะ ก้าวไกลกับเพื่อไทยหรือเปล่านะครับแต่ว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ไม่มีใครหลีกทางกัน นะครับก็ดูกันต่อไปนะฮะว่าตกลงลุงป้อมจะเอาใคร นะจะเอาเมียศิระ นะครับลงหรือว่าจะเอาคนอื่นแล้วจะเอาใครพลังประชารัฐ นะครับเพราะว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ทางการเมืองที่จะลงนะครับเนี่ยนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับ นะฮะ ว่ามันจะอะไรยังไงกันต่อไป การเมืองก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ผลประโยชน์ที่ว่านี่คือผลประโยชน์ของพรรค ผลประโยชน์ของ นักการเมืองนะครับนะ ก็คงไม่ใช่ผลประโยชน์ของ คนที่ฟังรายการผมนะเป็นผลประโยชน์ของนักการเมืองนะ ว่าเขาจะเอาใครลงอะไรยังไงต่อไปนะครับ ก็ดูนะครับว่าการเลือกตั้ง นะที่ เขาเรียกอะไรเขต9กทมนะหลักสี่ ก้าวไกลจะได้เป็นสสไหมคราวที่แล้วรู้สึกว่าจำไม่ได้นะคะแนนในเขตนี้ ก้าวไกลเพื่อไทย นะครับพลังประชารัฐประชาธิปัตย์อาจจะไม่ส่งอาจจะมีไทยศรีวิไล น่าจะประมาณทัก4พรรค นะก็ดูกันต่อไปนะครับว่า นะว่าประชาชนในเขตหลักสี่จะเลือกใคร นะครับนะฮะ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับนะพี่น้องว่าเขาจะเลือกใครนะครับคนกรุงเทพในกระแสมันแรง ก็เอาดารามาลงก็ดีนะครับผมว่านะ คนรู้จัก นะเพราะคนกรุงเทพเนี่ยมันเมืองใหญ่ นะมันเมืองใหญ่มันต้องเป็นคนที่มีที่เขาเรียกอะไร คนรู้จักในวงกว้าง พูดแล้วเกาหัวคันหัวนะเดี๋ยวต้องสระแล้วหน่อย คือคนรู้จักในวงกว้างก็ดีกว่าเป็นดารานะครับมีโอกาสได้คะแนนนะพรรคนะครับก็ดูกันต่อไปฝ่ายตรงข้ามก็โจมตีกันน่าดู นะว่ากันไปว่ากันไป ว่าที่ผู้สมัครสสก้าวไกลแจงไม่กระทบความรู้สึกหลังพรรคมีมติส่งเพชร ปาดหน้า ลงเลือกตั้งซ่อม นะ นะครับนะว่าที่ผู้สมัคร ก็คือวรวัฒน์ รักวงศ์ผู้สมัครสสก้าวไกลเขตหลักสี่ยืนยันไม่กระทบความรู้สึกหลัง พรรคมีมติส่งเพชรกรุณพลลงสมัคร คือการเลือกตั้งในเขตหลักสี่เนี่ยมีความสำคัญมากแม้กระทั่งพลังประชารัฐยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอาเมียศิระลงเลย นะครับ ประชาธิปัตย์ก็จะส่ง พี่แต้ม นะวิชัยสังประภัยลง นะแล้วก็ เพื่อไทยก็น่าจะเป็นลูกสนอเทียนทอง เพราะฉะนั้นก้าวไกลต้องส่งคนที่มันแบบมีโอกาสได้รับการเลือกตั้งเพราะอะไรเพราะที่นี่มัน เป็นการพิสูจน์ว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงมันพิสูจน์คะแนนนิยม หลักสี่นี่มันโอ้โหแข่งกันหนักนะครับเพราะนั้นก้าวไกลก็ต้องเอาคนที่ดังจริงมีโอกาสมันไม่ใช่ง่ายอ่ะนะ เข้าใจนะ